งู
หรือว่าชื่อใบตองเรียน
ครูแพรว
จุฬาลงกรณ์ คำคมอาจจะไม่มีแต่ของดีมีแน่นอนนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ผมอาร์มนะครับธวัชชัยเรืองวุฒิมาจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์ชั้นปีที่หนึ่งนะครับ ก็ คำคมวันนี้นะครับ สร้างผู้นำคือหน้าที่ของซีแต่ถ้า แต่ถ้าอยากซีดมาซีกับพี่นะครับ
แล้วมันซีดไหมล่ะ เร็วเร็ว เร็วเร็ว
สวัสดีครับ ชื่อพีนะครับเอ่อเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์อ่าลาดกระบังครับผมปีปีสี่ครับเอ่อไม่ได้เจ้าชู้แค่เอ็นดูหลายคนครับ
สวัสดีครับ ชื่อโอมนะครับ มาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ เราอยู่ซีปีสี่ ข้างหน้ามกเขามีดื่มกับเกย์แต่ธรรมศาสตร์เรามีเกย์ออฟธรรมศาสตร์ เอาแก้วมาแก้วทับสิ่งนั้นยิ่งไหลลึกๆถึงคนแก้วแก้วมาแก้วได้สิ่งนั้นยิ่งไหลลึกๆถึงคนแก้วพายเรือจะไปล่องแก่งพายเรือจะไปล่องแก่งขอเจอพี่แอนนึกขึ้นมาเจ้า
ผู้ชายคนนี้แหละ คนที่จะมาแทนธนาธรคนนี้แหละที่จะมาขึ้นมาแทนปิยบุตร คนนี้ผู้ชายคนนี้แหละ ผู้ชายคนนี้แหละคือที่สุดผู้ชายคนนี้แหละ สุดยอด คนนี้แหละ จะมาแทนพิธาได้ ใคร เหลือหนึ่งคนสุดท้าย